สวัสดีน้องทุกคนนะครับ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านที่ติดตาม YouTube Channel ขายบาร์บี้ ราคาถูกมากครับ วันนี้มีสินค้ามาใหม่นะครับ เป็นสินค้าที่ลูกค้าหลายๆท่านนะครับ สอบถามทางร้านมาว่ามีหรือเปล่า ซึ่งวันนี้ทางร้านได้นำมาจำหน่ายกันแล้วนะครับ นั่นก็คือ นี่เลยครับ เซ็ตห้องน้ำบาร์บี้นั่นเองนะครับ รวมทั้งห้องอาบน้ำด้วยนะครับ นี่น่ารักมากๆเลยนะครับ เป็น gift set ห้องอาบน้ำพร้อมห้องน้ำไปในตัวเลยนะครับ ภายในเซตจะประกอบไปด้วยบาร์บี้หนึ่งตัวนะครับ นี่เป็นบาร์บี้เนื้อซิลิโคนอย่างดี ไม่ใช่บาร์บี้ขาตะเกียบนะครับ เป็นบาร์บี้เนื้อซิลิโคนอย่างดีเลย พร้อมกับชุดว่ายน้ำ เอ้ยเป็นชุดอาบน้ำสิไม่ใช่ชุดว่ายน้ำเนาะ แล้วก็มีบาร์บี้ให้ด้วยหนึ่งตัวนี่เป็นบาร์บี้ผมสวยนะครับ ชุดอาบน้ำแล้วก็รองเท้าด้วยนะครับ มีรองเท้าด้วย แล้วก็จะมีเป็นชักโครกนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ทำผม อุปกรณ์แต่งหน้านะครับ แล้วก็จะมีเป็นในส่วนของเครื่องซักผ้านะครับ นี่มีเป็นเครื่องซักผ้าด้วย แล้วก็เป็นพวก ที่รีดผ้า แล้วก็มีอ่างจากุชชี่ด้วยนะครับ นี่ เอาไปเล่นเป็นเซตบ้านได้สนุกสนานเลยนะครับ นี่เป็นอ่างจากุชชี่ มีฝักบัวให้พร้อมด้วยนะครับ นี่เซตนี้สวยงามมากเลยนะครับสำหรับเซตห้องอาบน้ำพร้อม เซตห้องน้ำในตัวนะครับ กล่องใหญ่นะนี่ อันนี้เป็นภาพประกอบนะครับ ก็จะมีบาร์บี้ มีเครื่องซักผ้า มีที่รีดผ้า มีตะกร้า มีอ่างจากุชชี่ มีชักโครกนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากๆเลยสำหรับเซตบาร์บี้นะครับ เซตบาร์บี้อ่างอาบน้ำพร้อมห้องน้ำนะครับ จะอยู่ที่ราคาเซตละ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับเซตบาร์บี้ห้องน้ำพร้อมห้องอาบน้ำนะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น แถมบาร์บี้ให้ฟรีหนึ่งตัวนะครับ คุ้มมากๆเลยนะครับ นี่ชุดก็สวยบาร์บี้ก็น่าสวยนะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น อุปกรณ์เพียบเลยนะครับ น้องๆคนไหนสนใจสั่งซื้อนะครับเซตบาร์บี้ห้องน้ำนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook ขายบาร์บี้ราคาถูกมากนะครับ น้องก็ทำการ search ชื่อใน Facebook นะครับว่าขายบาร์บี้ราคาถูกมากก็จะเด้งชื่อขึ้นมาน้องก็สามารถทำการเพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักแชทมาได้เลยนะครับ หรืออีกหนึ่งช่องทางเลยนั่นก็คือทาง ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ของเรานั่นก็คือ at uxn เจ็ดสามสามศูนย์ u นะครับ น้องอย่าลืมใส่ตัว at ไปด้วยนะครับ ไม่งั้นจะไม่เด้งนะ ยังไงน้องๆรบกวนทำการเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ แล้วก็ทำการทักมาด้วยนะครับ ไม่งั้นจะไม่เด้งนะ นี่นะครับ ฝากไปด้วยนะครับสำหรับเซตห้องอาบน้ำบาร์บี้นะครับนี่น่ารักมากเลย ของมาน้อยนะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็น้องๆคนไหนที่ชอบบาร์บี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์คุยพูดคุยกับเราได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ